Yo what's up สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาวแซ่สีที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ ก็เราได้ทำการทำคลิปลงแรมคูณ 4 ตัวไปแล้ว 4 จอไปแล้วนะครับผม หลายคนก็ถามกันว่าพี่แล้วแบบถ้า 3 ตัวล่ะคุ้มไหม ได้เท่าไหร่บ้างในครบ 1 ชั่วโมงแล้วเปิดคูณด้วยเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมทำการทดลองให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะผมได้มีการเซฟรูปภาพแล้วว่าตัวของ 3 ตัวของผมเนี่ยมี M เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับผมเนี่ยผมเซฟไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับผมใครที่สนใจในเรื่องของการเติมบัตรนะครับผมของ ตัว ZGO นะครับผมราคาที่ถูกนะครับก็นี่เลยครับ PowerPay นะลิงก์อยู่ข้างล่างนะผมบอกว่ามาจากในวันด้วยนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะจะมีเครดิตช่องอยู่ว่าเอ้ยเนี่ยมาจาก WAN KUNG นะก็เขาจะได้จ้างผมต่อนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับว่าเราจะลงแรมได้กี่รอบนะครับแล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยคือเราจะได้ เงินกี่บาทนะครับเราจะได้อะไรบ้าง1 2 3 4เดี๋ยวผมไปเก็บของก่อนแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวบัตรดันผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับจะเอาออกมาแค่เพียง16ใบเท่านั้นนะฮะผมว่า16ใบผมน่าจะทำรอบได้อยู่นะไอ้ยะไม่ธรรมดาพ่อหนุ่มคนนี้นะครับผม skill ปากเขาโนหนึ่งว่ะ เอามา16ใบพอนะครับผมมาดูกันนะครับแล้วก็เก็บใบบวกแล้วก็ใบกันแตกเลยนะผมประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรเลยนะครับเห็นไหมมีแค่นี้นะครับพอจบนะครับแล้วก็ผมเคลียร์คลังอะไรเรียบร้อยประชาสัมพันธ์นิดนึง ใครที่สนใจลงดีจูโดบวก7นะครับผมเอาผนึกมาเองผมให้ราคาเหลือแค่200บาทนะครับ200บาทนะ ใครที่สนใจลงดีของจูโดเอาผนึกมาให้ผมเดี๋ยวผมผนึกให้แล้วก็จะขายในราคา200บาทนั่นเองนะครับใครที่สนใจนะอย่าลืมนะครับผม <laughs> คือผมได้บวก8มาได้ไงไม่รู้จะใส่บวก7ไปทำไมครับแล้วก็ขี้เกียจผนึกเองด้วยเปลืองนะครับผมเปลืองจัดโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการกดคูณกันเลยนะครับผมตอนนี้เป็นเวลา 11:19 นาทีนะครับผมอันนี้ผมแอบเล่นนะครับทุกคนแอบเล่นแอบเล่นแอบเล่นมันจะเที่ยงแล้วไงมันจะเที่ยงแล้ววันนี้ก็แบบชิลๆนะฮะมาดูกันที่ว่าเรากดคูณเซนนะครับผม3ตัวละครนะครับผมบัตรแรม16อันเนี่ยเราจะ ได้กี่บาทนะครับเราจะได้กี่เซนนะครับผมกดคูณไปเลยแล้วก็ไปลงดันกันนะครับผม เดี๋ยวตาแรกลงดันกันนะครับผมปึ๊บ เดี๋ยวตอนจบเราเปิดของให้ดูด้วยนะครับว่าของเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวขอให้ดูสักตาหนึ่งก่อนแล้ว E ไปเลยครับแล้วก็เพิ่มยาไปเลยฮะถ้าลงรีไม่ถูกเพิ่มยาเลยครับเพื่อนๆยามันไม่ได้แพงขนาดนั้นหรอกครับตอนนี้จริงเราเน้นทำรอบนะเพื่อนๆเน้นนะครับการเราลงดันแบบนี้เราเน้นทำรอบนะครับยาตอนนี้มันไม่ได้แพงอย่างที่เราคิดนะครับลงทุนไปก็คุ้มอยู่นะครับผม คือถ้ามันเสียจังหวะปั๊บเพิ่มยาเลยครับเพราะว่ามันจะทำรอบได้เร็วกว่านะครับยาเนี่ยผมจากไม่มีเลยอ่ะเพื่อนๆคิดสภาพดูนะจากยาไม่มีเลยอ่ะตอนนี้ยาผมวิ่งขึ้นมา800คุณคิดสภาพดูดิคือแบบผมก็ไม่ได้ลงดันแบบโนหนึ่งขนาดนั้นนะแล้วมันอะไรเนี่ยฮัลโหลเพื่อน โอ้โห ผมเกลียดมากเลยเอาตรงนะผมเกลียดมากเลย ปั๊มยาปั๊มยาแป๊บปั๊มยาแป๊บเฮ้ยฮัลโหลเพื่อนมันช้าแหมพอนุ่มเสือเรื่องมันซาเด้ มาครับ แต่ผมไม่ชอบนะเวลามันหลุดจอหนึ่งแล้วมันต้องกดออกหมดผมไม่ค่อยชอบนะผมจริงโคตรโคตรโคตรแบบน่าเบื่อ ปั๊บแล้ว E ไปเลยครับมันจะใช้ยาประมาณถ้าเราเน้นทำรอบจริงๆอ่ะประมาณ1ขวดหรือ2ขวดโดยค่าประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับเต็มที่ผมให้3อ่ะไม่เกิน3นะไม่เกิน3น่าจะเต็มที่ประมาณ2ขวดนี่แหละครับ โอเคมาเพื่อน ปาบก็ให้เรียบร้อยแต่ทีนี้หลายคนก็ถามว่าพี่วันต้องทำของแบบพี่ไหมไม่จำเป็นนะครับบอกก่อนนะครับไม่จำเป็นต้องมาต้นทุนศูนย์แบบวันก็ได้ไม่จำเป็นนะครับเน้นเลยนะครับไม่จำเป็นนะเพราะว่า บางครั้งเนี่ยเราทำงบแบบกลางๆก็ได้เหมือนกันนะครับในการลงแรมนะแต่ว่าสำหรับในมุมมองผมอะผมรู้สึกว่าผมอะชอบลิงนะครับแล้วก็เลยแบบใส่สุดกับลิงประมาณหนึ่งนะครับผมคือส่วนตัวชอบด้วยนะครับก็เลยแบบค่อนข้างลง detail กับเซตนี้พอสมควรนะครับแล้วก็ที่ว่าอยากจะใช้งานในระยะยาวก็ไม่ค่อยได้แบบซีเรียสในเรื่องของความคุ้มทุนไม่คุ้มทุนอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้ซีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเล่นเกมนี้เพราะผมคลั่งไคล้แล้วก็มีความชอบพอสมควรอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคาสักเท่าไหร่แต่ก็บางอย่างแพงไปก็ไม่ได้ดีนะบางอย่างถูกไปก็ตามนั้นแหละครับทุกคนประมาณนั้นแล้วกันเนาะดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะทำอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูงบประมาณของเราด้วยนะมันมีงานทำแล้วอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันก็สามารถเสี่ยงได้เต็มที่เนาะดังนั้นก็ต้องบอกก่อนเลยแล้วแต่คนนะครับแล้วแต่คนแล้วก็ หลายคนถามเปิด4จอยังไงพี่2เครื่องครับเปิดคอม2เครื่องแค่นั้นแหละนะครับตอนนี้ผมมีโน้ตบุ๊กเครื่องนึงคอม2เครื่องนะผมประมาณนั้นนะครับเพราะว่า ผมมีจอทั้งหมด6จอนะครับทุกคนผมมี ID ทั้งหมด6 ID 2 ID ขายของนะครับผมแล้วก็ตัวของ4 ID หรือ4จอเนี่ยนะครับผมมาลงดันนะครับผมก็คือตอนนี้ลงดัน4จอเลยนะครับผมประมาณนั้นขายของ2จอลงดัน4จอแล้วก็กำลังจะขยาย skill เพิ่มต่อขึ้นไปอีกนะเพราะว่าตอนนี้เหมือน จะเรียกไงดีคือธุรกิจที่ผมกำลังทำอยู่มันค่อนข้าง flow ไปได้ดีมากนะครับผมเพราะว่าแล้วด้วยความที่เราอาจจะเป็นสตรีมเมอร์ด้วยมั้งนะครับผมมันทำให้ต้นทุนของเราเนี่ยคนมาส่งของของเราเรื่อยๆครับมันทำให้ต้นทุนของเรามันอาจจะดีกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานิดนึงนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะไปกดราคาเขานะผมก็ให้ราคาที่มันสูงกว่าชาวบ้านชาวช่องเหมือนกันนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะโอเคก็เดี๋ยวเรามาลงดันกันดูว่าครบ1ชั่วโมงแล้วเราจะได้กี่ M นะครับคุ้มไหมในการเปิดคูณเซนนะครับคุ้มหรือเปล่าในการทำของมาดูกันนะครับผม แล้วไปกันแตก drop เลยเฮ้ยผมลงตาแรกกันแตก drop เลยว่ะคุณฮัลโหล เฮ้ยแป๊บนึงนะอันนี้คือตาเดียวแล้วกันแตก drop เลยอันนี้คือคุ้มหรือยังวะเนี่ย <laughs> โคตรเฟี้ยวว่ะกันแตก drop เลยว่ะทุกคนจริง โคตรเวอร์ <laughs> เวอร์จัดอ่ะเฮ้ยวันนี้กันแตก2ใบนะครับผมลงแค่อันแรกนี่ชั่วโมงหนึ่งอันนี้อันชั่วโมงที่2เฮ้ยกันแตก drop เร็วเกินไปไหมอ่ะเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เราสรุปผลรวมแล้วกันนะครับว่าเราได้อะไรยังไงบ้างนะครับผม เอาละครับผมก็ครบรอบ1ชั่วโมงกันแล้วนะครับผมมาดูกันซิว่าตอนนี้เราได้ M เท่าไหร่นะครับผมและที่สำคัญคือผมลงไม่ครบนะครับคือพูดง่ายๆคือทำไม่ครบ16รอบนะครับมันพลาดไปรอบเดียวแค่พลาดไปนิดเดียวจริงๆนะครับผมคูณหมดก่อนพอดีนะครับต้องบอกก่อนว่าที่พลาดเพราะ1นะครับ AI แม่งเก่งเกินนะผมก็เลยรู้สึกว่าจะทำได้แค่15รอบนะครับผมไม่ได้16รอบนะครับผมอ่ะทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาคูณเงินกันนะครับว่าเงินเนี่ยเราได้เท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับผมอ่ะ calculator เครื่องคิดเลขต้องขึ้นแล้วแหละจังหวะเนี้ย อ่ะเดี๋ยวเราเอาตัวละครหลักก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าตัวละครหลักตอนแรกอ่ะมี M เท่าไหร่นะครับแล้วก็ หักลบกันแล้วตัวนี้ได้เงินกี่บาทนะครับผมได้เงินกี่เซนนะครับผมไป let's go แล้วก็ตอนนี้มีคนติดต่อมาซื้อ ของหรือแบบซื้อ M กับผมเยอะมากตอนนี้น่าจะยังไม่ขายนะเดี๋ยวรอดูวันอังคารก่อนแล้วกันนะครับว่าวันอังคารของมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะโอเคครับผมสำหรับตอนแรกนะผมเรา มี M นะครับอยู่ 1136558นะครับอันนี้คือช่วงแรกอันนี้คือ ID หลักนะเน้นนะครับ ID หลักนะครับผมตอนนี้ ID หลักนะครับผมมี M อยู่ทั้งหมด โอ้ขึ้นมาเยอะนะขึ้นมาเยอะมากทุกคนขึ้นมาเยอะเลยครับแล้วตอนนี้เรามี M อยู่ทั้งหมด ลบนะครับผม1550256นะครับอันนี้ผมไม่ได้ขายของขอบฟ้านะเน้นนะครับมันไม่ได้ขายของขอบฟ้านะเพื่อนๆบอกก่อนเลยผมยัดเข้าตู้หมดเลยผมเคลียร์ครั้งแล้วเรียบร้อย เราได้เงินนะครับเน้นนะครับเราได้เงินในการลงดันนะครับผมรอบแรกเนี่ยเราได้ตัวแรกเนี่ย 413K นะครับผมโหเยอะนะเยอะมากนะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วก็ตัวที่2ครับมาดูกันนะครับจะเป็นตัวของ WAN KUNG 6นะครับ WAN KUNG 6 WAN KUNG 6วัน มาดูซิ WAN KUNG 6วันอันนี้ WAN KUNG 4 WAN KUNG เยอะเกินก็ไม่ดีครับลายตานะ WAN KUNG 6ตอนแรกนะครับผมมี M เท่าไหร่กันนะครับ WAN KUNG 6ตอนแรกมี M ฮะ1904754นะครับลบด้วยนะครับตอนนี้ WAN KUNG มีเท่าไหร่ มีโอ้ 2M กว่านะผมขึ้นมาเยอะก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะลบ2088143นะครับตัวที่2ครับเน้นนะครับตัวที่2เนี่ยเราได้183 183กว่านะครับบวก183,389โอ้ได้มา180,000นะเยอะนะเยอะมากนะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมตัวต่อไปก็คือตัวของ WAN KUNG 4นะครับ WAN KUNG 4กันนะครับ WAN KUNG 4มีเงินตอนแรกอยู่ที่612250นะครับผมอันนี้เงินตอนแรกนะครับผมแล้วก็ณตอนนี้ WAN KUNG 4มีเงินเท่าไหร่กัน WAN KUNG 4มีเงินนะครับผมอยู่ทั้งหมด7924แป๊บนึงนะ ลบ792 419นะครับผมเท่ากับ เราได้มาอีก18นะครับทุกคนบวก180169ถ้าเป็นตัวอัตราสุทธิของตัว3ตัวนะครับผมเราจะได้เป็นมูลค่าของเน้นนะครับเราจะได้เป็นมูลค่าของเงินสดๆนะฮะที่ไม่มีการขายของอะไรเลยนะผมก็คือ700กว่า K นะครับ700กว่า K ซึ่งมันห่างจาก ตัวของ4จอเนี่ยประมาณเกือบ 200K นะประมาณ 200K ได้นะผมก็ถือว่าห่างเยอะนะถ้าเราลง4จอเนี่ยเราจะได้ 900,000 กว่าใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราลง3จอเนี่ยเราจะได้เพียงแค่ 700,000 เท่านั้นซึ่งบอกก่อนตรงๆว่าลง4จอจะดีกว่านะครับตั้ง 200,000 นะทุกคนนะชั่วโมงละตั้ง 200,000 ก็ถือว่าเยอะนะครับเยอะมากๆด้วยกันนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอ่ะของขอบฟ้าขอบเขียวเนี่ยผมตีค่าเฉลี่ยแล้วกันนะประมาณ 50K ตีค่าเฉลี่ยประมาณ 50K ทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับผมทั้งหมด3ตัวด้วยกันเนาะอ่ะมาดูกันนะครับก็ 150K นะครับผมอ่ะ 150K 150K นะครับตอนนี้เราจะมี M นะครับผม ตอนนี้เราจะมี M ประมาณ 927K นะครับ 927 7K อันนี้รวมในกรณีที่ มีการของขอบฟ้าขอบเขียวแล้วนะครับทีเนี้ยเดี๋ยวเรามารวมของกันนะครับอันนี้เราไม่ต้องรวมแล้วกันอันนี้ผมไม่นับแล้วกันเนาะมานับในเรื่องของใบบวกกับใบกันแตกกันบ้างครับ ใบกันแตกเน้นนะครับใบกันแตกเราได้มาใบเดียวนะครับผมก็ใบละประมาณ 180K เนาะ บวกด้วย 180K ครับ 180แล้วก็บวกด้วยตัวของใบบวกนะครับผมราคา 19K โดยค่าประมาณนะครับผมของท้องตลาดคูณ8นะครับ 152000 เท่ากับว่าถ้าในกรณีที่เราลงดันนะครับผม เราลงดันทั้งหมดเลยนะครับผมตัวลงดัน3จอเราจะได้เป็นมูลค่าของ M สุทธิอยู่ที่ราคาประมาณนะไม่ใช่ M สุทธิสิ ประมาณ M นะครับผม 1.2 เกือบ 1.3M นะครับใน1ชั่วโมงนะครับทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราลดต้นทุนไปแล้วเราจะโดนไปเท่าไหร่บ้างนะครับต้นทุนเหมือนเดิมครับต้นทุนสุทธิคือ 190K นะ 190K ครับป้าบก็ให้เท่ากับว่า1ชั่วโมงนี้นะครับเราจะทำตัวของ M ได้ 1M 1M ประมาณ 1M 6เนี้ย 1M 60,000นะครับผมประมาณนี้ก็เรียกได้ว่าไม่แย่แต่ว่าถ้าใครที่มีคอม2เครื่องนะครับผมเชียร์ให้ลงตัวของสีจอจะดีกว่านะครับเพราะว่าได้ของขอบฟ้าขอบเขียวด้วยนะครับได้ตัวของเงินที่เยอะนะครับคูณเนี่ยมันจะเยอะกว่าพอสมควรนะครับผมประมาณนั้นเป็นต้นอ่ะทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูของของผมกันก่อนดีกว่าว่าของของวันเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะอันนี้คือไม่ได้ขิงนะแต่ว่าบางคนเขาไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับผมอ่ะมาดูกันนะครับผม ของของวันนะครับผมก็จะใส่เป็นในเรื่องของเซตลิงบวกปกติเลยครับประมาณนี้นะครับ จะเรียงปกติเลยนะครับ แล้วก็ วันแม่ครับวันแม่แต่ยัดลูกแก้วคีหมดเลยนะครับ ส่วนตัวชอบคีนะครับ ส่วนตัวชอบคีนะครับ แล้วก็ status ประมาณนี้นะครับ skill ครับลง D นะครับบวก8นะครับ แล้วก็ E บวก8นะฉายาครับผม 30% ครับประมาณนี้ ก็ลองวิเคราะห์ดูแล้วกันนะครับว่า ภายใน 1 ชั่วโมงนี้นะครับ มันคุ้มค่าไหมกับการคูณผมมองว่าคุ้มนะ เพราะว่าเราได้มาเป็น M นะครับ เราได้มาเป็น M นะครับ1ชั่วโมงเนี่ยเราได้มาเป็น M นะครับ เยอะมากๆนะครับผมถ้าลงตัวของ4จอก็ได้ M กว่าเลยครับถือว่าเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้กันแตกเนี่ยไม่ได้ไปบวกไม่ได้กันแตกเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ M1 ไม่น่าเกลียดมากนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ